ขายก็ไม่ได้ พูดก็ไม่ได้อีก แล้วมันจะทำมาหากินยังไง ถูกไหม เพราะฉะนั้นใครที่กลัวการขายนะคะ พูดเลยว่าณเวลานี้นะ คุณจะจับเงินได้ง่ายมากก็คือ คุณขายออกกล้องค่ะ พูดง่ายๆคือไลฟ์นั่นแหละ อย่างที่ครูอัลฟ่าเนี่ย มาไลฟ์อยู่ มาขาย ขายที่นี่คือขาย passion ตัวเองนะ ขาย passion ตัวเองนะคะ ขายประสบการณ์ ขาย passion ขายประสบการณ์ หรืออีกอันหนึ่งก็คือขายจุดเจ็บตัวเอง <laughs> ขายจุดเจ็บ บางคน โอ้โห มันกล้าเอาจุดเจ็บมาพูดเลยเหรอ ใช่ กล้าเอามาบอก กล้าเอามาบอก เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ไง ครูอัลฟ่าก็ได้ประโยชน์ ครูอัลฟ่าก็จะได้ฐานแฟนอีก ครูอัลฟ่าก็จะได้คนมาสนับสนุนครูอัลฟ่าอีก ไม่รู้แหละ ใครที่อยากได้ประสบการณ์ หรือใครที่อยากได้แนวทาง ได้ how to ได้อะไรที่มันช่วยทำให้เขานะปลดล็อก unplug ตัวเอง มีเหรอ จะไม่อยากได้ จะไม่อยากได้อีก จะไม่อยากได้ต่อ